ทุกคนรู้หรือไม่ครับว่าการทำธุรกิจนั้นมันคือการปฏิบัติธรรมขั้นสูงชนิดหนึ่งครับ เพราะการทำธุรกิจนั้นคุณต้อง เสียสละตัวเองนะครับ อดทนอดกลั้นกับอุปสรรค หรือปัญหาที่เข้ามาในชีวิตคนที่มากกว่าปกตินั่นเองครับ และ เมื่อไหร่ที่คุณไม่มีสติปัญญาหรือไม่มีความอดทนอดกลั้นหรือความเพียรพยายามมากพอนะครับ มันก็จะทำให้ธุรกิจของคุณนั้นไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองครับ เพราะฉะนั้น การทำธุรกิจมันคือการปฏิบัติธรรมขั้นสูงอย่างหนึ่งครับ เพราะคุณต้องใช้ความอดทนอดกลั้น ความเพียรพยายามนะครับ หรือใช้สติสัมปชัญญะอยู่เสมอนั่นเองครับ และ คุณต้องสามารถที่จะ เข้าใจและก็นิ่งได้ทุกสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะครับ และมันก็ มันคือการที่คุณนั้นได้เสียสละตัวเองให้กับผู้คนมากมายหรือผู้คนที่อยู่ใกล้ตัวคุณนั่นเองครับ ก็ถ้าใครอยากปฏิบัติธรรมขั้นสูงนะครับ หันตัวเองมาทำธุรกิจครับ และคุณก็สามารถที่จะทำธุรกิจได้ง่ายๆครับสำหรับยุคนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ เงินเลยสักบาทนะครับ เพียงแค่คุณมีมือถือเครื่องเดียว แล้วก็ ไปเรียนรู้ นะครับ เรื่องความมั่งคั่งร่ำรวยหรือการทำธุรกิจออนไลน์นั้นให้ถูกต้องนะครับ คุณก็สามารถที่จะมั่งคั่งร่ำรวยได้เช่นกันครับ ผมครูไดครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ ขอบคุณครับ